ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Metal Slug Awakening กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำแนวทางในการดันพลังเพื่อต่อสู้เหมืองเลเวล แปด เราจะได้มีเหมืองผลิตผลึกได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น
และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin ที่เขาจะมีเติมแบบเหมาแพ็คก็จะถูกลงมากขึ้นกว่าเดิมอีก มีเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Summoner War Chronicle และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่FANPAGE Facebook PowerPay หรือไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ
ในการที่เราจะสู้เหมืองเลเวล แปด ได้นะครับ พลังโดยรวมอาจจะต้องเยอะหน่อย โดยเฉพาะเทคโนโลยี โดยรวมแล้ว บี พี อาจจะอยู่ประมาณ หนึ่ง ล้านนะครับ ถึงจะสู้ได้ หรือถ้าใครมีทีมเจ๋งๆ ปืนดีๆ ประมาณ เก้าแสนหน่อยๆ ก็สามารถสู้ได้แล้วนะครับสำคัญเลยก็คือในส่วนของการสะท้อนอาวุธ เพราะพื้นฐานแล้วการสะท้อนอาวุธเขาจะให้เราเนี่ยตั้งอาวุธหลัก สาม อัน เราจะใส่อาวุธอันไหนก็ได้นะครับ สาม อันด้วยกัน สาม กระบอก แต่ต้องเป็นอันที่เราอัพนะที่มีเลเวลสูงที่สุด เพื่อเวลานั้นนะครับเราก็จะสามารถใส่ปืนอื่นๆ แล้วก็มาบวกเพิ่มเลเวลให้ปืนนั้นๆได้ ก็จะเท่ากับเลเวลโดยเฉลี่ยของปืน สาม กระบอก และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ นอกจากเลเวลของอาวุธปืนพวกนี้พวก core อุปกรณ์ก็จะมีผลกับในเรื่องพลัง โดยรวมของตัวละครนะครับ แต่ละตัวละครก็จะมีพลังของเขาอยู่ โดยถ้าเพื่อนๆหา core ให้มีระดับเทียบเท่ากับตัวละครหลัก อย่างเช่นปืนที่ผมใส่ให้ตัวละครอีวาอยู่ เขาก็จะมีพวก core สองดาวติดมาด้วย ไม่เหมือนปืนอื่นๆที่ผมใส่ core สามดาวไปก่อน เพื่อเอาค่าพลัง พลังก็จะมีความต่างเกือบหมื่นกันเลยทีเดียวนะครับ อย่างอีวาเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งพันหกร้อย ตัวที่ใส่ core สามดาวนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ฉะนั้นในส่วนนี้เราก็ต้องติดตั้ง core สามดาวเข้าไว้ก่อนนะครับ โดยเลเวลไม่จำเป็นต้องสน ขอแค่เป็น สาม ดาวเข้าไว้ อ่ะผมก็ติดตั้งก่อนแล้วกัน ให้ สาม ดาวให้หมดทุกชิ้น แต่ถ้าจะให้ดีไปกว่านั้นนะครับ นอกจาก สาม ดาวแล้วเนี่ยก็ควรเลือกออฟด้วย ถ้าเราอยากจบไวก็ให้เน้น Attack เพราะบางที damage ของเราอาจจะไม่เพียงพอ ต่อให้มีพลังป้องกันเยอะหรือ เอส พี เยอะ มันก็จะเอามาแค่ยืนได้นะครับ แต่ถ้าเรามีโจมตีเนี่ยก็จะเห็นผลได้มากกว่านั่นเองนะครับอ่าตอนนี้ผมก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น core สามดาว คราวนี้ก็มาดูพลังที่รอยแยก เห็นไหมครับ พลังก็จะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อันนี้แค่เปลี่ยน core เป็น สาม ดาวเองนะ ในส่วนของออฟ core เนี่ยอาจจะไม่ต้องสนมากก็ได้นะครับ ให้เน้นหลักๆไปที่การเลือกปืน การเลือก core ที่เอามาสวมใส่ เพราะเราก็จะเอาผลของ core เป็นหลัก และก็ปืนที่ใช้งานให้ต่อสู้ตรงตามกับด่าน บางด่านเนี่ยอาจจะมีต้านสถานะอย่างใดอย่างหนึ่ง เราอาจจะยิงศัตรูไม่ติดสถานะนั้นๆ ซึ่งในส่วนนี้เราก็ต้องคำนึงไว้ด้วยอ่ะเดี๋ยวผมไปตีดินแดนเลเวล แปด ให้ดู แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องมาปลดดินแดนที่ไม่ได้ใช้งานหรือคาดหวังกันก่อนนะครับ กดละทิ้งไป แล้วก็กดสละดินแดนตรงนี้ด้วยเลยนะครับ ละทิ้ง จากนั้นเนี่ยเราก็ไปหาดินแดนเลเวล แปด หรือเลเวล เจ็ด ในทางที่คนไม่ยึด ต้องดูก่อนนะครับว่าตรงไหนคนไม่ยึด อย่างตรงนี้ก็จะมี สอง ดินแดนที่ยังไม่มีคนยึด ในส่วนนี้ผมก็ทำการลอบโจมตีนะครับ ตรงนี้เลยอ่า ปักไปก่อน ปักเสร็จเราจะได้ยึดตรงนี้ ยึดตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวมายึดด้านล่าง ก่อนอื่นเราก็ดูนะครับว่าด่านนั้นเนี่ยเขาต้านสถานะอะไร อันนี้ฮิวไร้ผล และก็มีต้าน ignite หรือก็คือไม่ติดไฟ ฉะนั้นในส่วนนี้เราต้องเลือกตัวต่อสู้ให้เหมาะกับด่าน ถ้าเป็นทีมหลักเราคิดว่าเราอาจจะผ่านอยู่แล้ว แต่ทีมรองอาจจะผ่านยากหน่อย เราก็เล่นทีมรองไปก่อนนะครับ ทีมหลักค่อยเล่นทีหลัง แล้วก็ให้เน้นตัวยิงไวเข้าไว้ เอาเป็นตัวยืนคุม เราจะได้ mark จุดได้ง่ายๆนะครับ ส่วนปืนอื่นๆเนี่ยเดี๋ยว bot เขาเล่นเอง เขาจะเล่นเก่งมากกว่าเรา แต่ก็ขึ้นอยู่กับเราเองนั่นแหละ เหมืองเลเวลแปดอาจจะสู้ไม่ได้ยาก แต่ต้องดูเงื่อนไขของด่านเข้าไว้นะครับ อย่างด่านฮิวไม่ขึ้นเนี่ย ผมว่าเป็นหนึ่งด่านที่ค่อนข้างยากนะ ถ้าทีมรองเราพลังไม่ได้เยอะมาก ตัวช่วย ก็จะมีโอกาสตายได้สูงนะครับ อย่างอันนี้ฮะ ผมกด skill ไปก่อนแล้วกันนะครับ ค่อยๆเคลียร์ ค่อยๆเคลียร์ ปึ้ม แล้วก็ยิงไป ฮิวไม่ขึ้น เอาตัวโล่มาก็ได้นะ อย่างทาม่านะครับ หรือตัวอื่นก็ได้ที่ไม่มีผลกับการฮิว แบบนี้ก็จะทำให้เราสู้ได้ง่ายมากขึ้นนั่นเอง แต่ตัวหลักเราก็ลงต่อสู้แบบปกตินะครับ ก็กดท้าสู้เข้าไป เลือกในส่วนของการออกรบเร็วได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาจะ fix ตัวละครที่เหลืออยู่แล้ว การเลือกแบบนี้ต้องเน้นตัวละครที่เป็นทีมรองก่อนนะครับ เอามาลองต่อสู้ดู เพราะบางทีถ้าเราเอาทีมหลักสู้สู้ผ่านก็จริงนะครับ แต่ทีมรองสู้ไม่ไหวก็จะเสียเวลาเสีย energy แบบฟรีๆ อย่างเงี้ยทีมหลักของผมมีนะครับ ตัวยิงปืนกลรัวใช่ไหม ติดสถานะก็จะฆ่าง่าย มันจะยากอีตรงทีมรองนี่แหละ ที่เราต้องทำพลังในระดับหนึ่ง อาจจะไม่ต้องทำพลังแหละ แค่ใส่ rune ให้ครบนะครับ เปิด buff ให้ได้ อย่างตะกี้คอถือว่าไม่ค่อยดีนะครับ ต้องใส่คอแบบหลากหลาย เป็นพวกเพิ่ม damage เพิ่มอื่นๆเข้าไป แต่ยังไงสุดท้ายนะครับ ก็ต้องเน้นเทคโนโลยีอยู่ดี การที่เราอัพเทคโนโลยีเนี่ยเราก็ต้องเลือกอัพให้เป็น สาม อย่างน้อยนะครับ อันไหนก็ได้ให้เป็น สาม ขึ้นไป เพราะว่าจะได้ผลพิเศษของ buff นั้นๆ ถ้าเราไม่อัพสาม เราก็จะไม่เกิดผลพิเศษ หลังจากที่เหลือ สาม แล้วเนี่ย เราก็อาจจะกลับไปไล่อัพอันแรกๆ เพราะว่าก็จะใช้แต้มผนึกน้อย แต่แน่นอนนะครับ เราก็จะไม่ได้ค่าห้วง เพราะหลังๆเนี่ยเขาก็จะมีค่าห้วงเพิ่ม และก็เปอร์เซ็นต์ที่เราได้เนี่ยมันก็จะเยอะมากขึ้น แต่แต้มอย่างที่เห็นนะครับก็จะใช้เยอะเหมือนกัน ดังนั้นเราอาจจะเพิ่มพลังไปก่อน ด้วยการอัพพวกนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับ ว่าเราต้องการพลังก่อน หรือว่าเราต้องการค่าห้วงก่อน เดี๋ยวผมก็จะไปเหมืองเลเวลแปดตรงนี้อีก ก่อนอื่นเนี่ยผมก็มาสละดินแดนของ map หิมะจัดไปครับ สละเรียบร้อยก็ไปต่อสู้ อย่างด่านนี้ก็จะมีต้านน้ำแข็งก็จะไม่มีผลนะ อ่า ถ้าน้ำแข็งไม่มีผล ผมคิดว่าเอาตัวปืนนี้เก็บน้ำแข็งไว้สู้ด้านบนจะดีมากกว่านะครับ ลองดูซิว่าจะเป็นยังไง แล้วก็คิดตันชิลเนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างโหดเหมือนกันนะ เราอาจจะต้องเน้นปืนไรเฟิลนะครับ เพื่อช่วยในการต่อสู้ เพราะคิดตันเขาโหด ถ้าเป็นคิดตันสีม่วง แต่ถ้าเป็นสีฟ้าแบบเนี้ยมันเน้นจำนวนการยิงนะครับ อันนี้ปืนกลอาจจะดีกว่า ปืนกลอาจจะดีกว่า เราอาจจะยิงไปเคลียร์ให้หมดนะครับ แล้วค่อยกด skill ผนึก แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน บางอันมันอาจจะเน้นจำนวน ป๊าบ ยิงโล่ให้แตกนะครับเคลียร์ให้หมดแล้วก็ยิงไป ว่าแต่ผนึกไปไหนเนี่ย ผนึกยังมีแต่เวลาจะหมด ถ้าไม่ได้ซีในเรื่องเวลามากนะครับเราอัพมาใช่ไหม stamina ของเราก็จะไม่ได้เสียพวก สิบเอ็ด สิบสอง นะครับเราก็จะเสียอยู่แค่สิบในกรณีที่เป็นสองดาวแบบนี้ก็จะสามารถเคลียร์ด่านพวกนี้ได้ไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับส่วนอีกทีมหนึ่งก็เหมือนเดิมเป็นไลล่าอยู่แล้ว อันนี้ก็จะได้ damage ได้ง่ายๆเลยนะครับ โลสีฟ้าไลล่าชอบเพราะปืนของเขารัวอยู่แล้ว แต่ถ้าโลสีม่วงเนี่ยโอ้โห อยากจะบอกนะครับ <laughs> ไม่มีปืนทะลุโล่นี้ยากมาก ตกวง skill เข้าไป ถ้าด่านไหนไม่ใช้ heal หรือถ้าด่านไหน heal ได้นะครับ การที่เอาตัวนาเดียเป็นทีมรองสู้ได้ง่ายมากขึ้นเหมือนกันนะนี่ครับก็จะเก็บดินแดนแปดได้อีกแล้วคราวนี้ผมก็ต้องสละพวกดินแดนว่างเปล่าตรงนี้นะครับสามดินแดนเพื่อที่เราจะได้เดินทางหรือต่อเส้นทางไปเหมืองแปดใส่ตัวละครไปเลยครับตัวที่มี energy เยอะเน้นเคลียร์เส้นทางไปก่อนแล้วก็เคลียร์ไปอีกเส้นทางหนึ่งกวาดล้างการที่เราสามารถครองเหมืองเลเวลแปดได้จำนวนการผลิตผลึกก็จะเยอะขึ้นแบบเห็นได้ชัดมันจะต่างจากเลเวลห้ามากโขนะครับเอาจริงๆก็อาจจะไม่ได้มากขนาดนั้นนะ <laughs> แต่มีเลเวลสูงไว้ก่อนก็จะดีมากกว่านะครับด่านนี้มาโคอาจจะไม่ค่อยเก่งและต้านปืนกลด้วยลองทีมนี้ใส่ไปซิจะเป็นยังไงไหวไหมเนี่ยต้านทานปืนหลักต่อให้ต้านทานแต่ถ้าทีมรองสู้ไหวทีมหลักก็สู้ไหวแล้วครับแต่ถ้าทีมรองสู้ไม่ไหวอันนี้ก็อาจจะลำบากหน่อย เน้นท่าไม่ตายไปก็แล้วกันพูดถึงนี่ก็จะตายอยู่นะครับ อ้าวหล่นแต่ตัวพวกนี้ไปอยู่ทีมหลักไม่รู้ว่าจะไหวเหมือนกันหรือเปล่านะครับแต่แค่นี้ทีมรองก็ยังจะไม่ไหวแล้วถ้าทีมรองไม่ไหวทีมหลักก็อย่าได้ลงเลยครับ มันเปลือง energy อันนี้เอามาสามสถานะ เอาหุ่นไป สามสถานะ กระสุนไม่ค่อยมีนะครับมันไม่พอใช้ ผนึก ต้องไปเคลียร์ด้านบน แล้วก็เก็บ รอบก่อนหน้านี้เราไม่ได้เก็บผนึกด้วย ผนึกด้านบน ทันไหม เน้นผนึกเข้าไว้ครับ แล้วก็ทำให้ตายหุ่นไป เรียบร้อย เหลือตรงไหนเนี่ย อ่ะโอเค รู้เรื่องนะครับ stage หนึ่งผ่านไปแล้วต่อไปด่านที่สองตัวหลักไลล่าแต่โดนต้านสองปืนนะครับปืนกลกับ Gatling พอต้านจอเกาะ แต่ไม่เป็นไร อาศัยจู่โจมยิงด้วยรัวเนื้อเนื้อน้ำน้ำเน้นเน้น เนื้อเนื้อน้ำน้ำเน้นเน้น เคลียร์ไป ผนึกอยู่ด้านหลังด้วย โอ้แต่ด่านนี้เอาจริงๆยากค่อนข้างยากนะครับ <laughs> ยากอยู่ยากอยู่เพราะมอนมันเยอะ เผลอๆอาจจะต้องมีสู้อีกรอบหนึ่งนะเนี่ย เพราะว่ามันจะมีตัวลงอีกนะครับหลังจากเคลียร์ตัวนี้ นี่ไงรถถังลงมาแล้ว เคลียร์ไปก่อน ถ้าเคลียร์รถถังได้ก็น่าจะทันอยู่นะฮะใกล้เคียงโอเคเรียบร้อย ต้องสู้ให้ไวถึงจะโดนต้านแต่ก็สู้ได้นะแค่นี้ของเราก็จะเสร็จสำเร็จเสร็จสิ้นในการเคลียร์เลเวลแปดอันนี้ก็จะเป็นแนวทางในการต่อสู้นะครับเน้นหลักๆอย่างที่เห็นเลือกปืนให้ถูกด่านแล้วก็เลือก core ที่ใช้งานอาจจะต้องเลือก core ที่ช่วยเพิ่ม damage core ที่ช่วยเพื่อนร่วมทีมอันนั้นอาจจะเห็นผลแต่ผมใส่ core แบบนี้เพื่อเอาพลังก่อนนะครับเพราะว่าสามดาวมันมีน้อยเน้นหลักๆเลยก็คือเราต้องใส่สามดาวใส่ให้ครบสี่ชิ้นได้ก็จะดีมากเราก็จะมีเหมืองเลเวลแปดที่ค่อนข้างเยอะขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้แค่เหมืองเลเวลแปดนะถ้าไปเหมืองเลเวลเก้านี่จะเป็นยังไงเนี่ย <laughs> เหมืองในอนาคตนี่เดี๋ยวเราต้องดูกันอีกยาวเลยนะครับสำหรับใน part นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยนะครับฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ